วิธีการติดตั้งระบบนะครับ ให้เราดาวน์โหลด XAMPP ก่อนนะครับ เข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์นี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ติดตั้ง XAMPP นะครับ ถ้าใครติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ โดยการแตกไฟล์ที่ชื่อว่า food นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ extract here ครับ ก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า food มา ก็จะเป็นไฟล์ตัวระบบนะครับ ให้เราไปที่ตัว อ่า XAMPP นะครับ มาที่ Drive C นะครับ แล้วก็ XAMPP ครับ แล้วก็ลงข้างล่างสุดจะเจอคำว่า Control Panel นะครับ กด Control Panel ขึ้นมา กด Start สองอันบน เสร็จแล้วก็มาที่ htdocs ครับ ให้เรามาไฟล์ที่ชื่อว่า food นะครับ ให้เราวางลากมาวางเลยก็ได้นะครับ ลากมาวางใส่ที่ htdocs นะครับ โอเค มาลากวางเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเข้าที่โฟลเดอร์ food เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ src นะครับ include นะครับ จะเจอไฟล์ที่ว่า connect นะครับ เข้ามา ฐานข้อมูลที่ว่า food นะครับ จำไว้ว่าฐานข้อมูลชื่อว่า food นะครับ ต่อมาไปที่เบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้ว enter ก็จะเข้ามาที่ตัว XAMPP Dashboard นะครับ ไปที่ php mysadmin พอเข้า php mysadmin ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็มาที่ Database นะครับ มาตั้งชื่อ Database เลยว่า food หรือว่าชื่อว่าอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราจะตั้ง โอเค Database ชื่อว่า food แล้วต่อมามาที่คำว่า import กลับมาที่ไฟล์นี้นะครับ ให้เรา back กลับมานะครับ จะเจอไฟล์ database ที่ว่า food ตรงนี้นะครับ ให้เราละให้เราลากมาวางเลย อ่า คราวนี้ก็จะขึ้นคำว่า success เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็เข้าเว็บครับ ก็พิมพ์ครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash food ครับ ก็เรียบร้อยแล้วในการติดตั้ง